สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามารับชมเหรียญจปรหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญดีนะครับ ที่น่าใช้นะครับ พิธีการจัดสร้างดีนะครับ แล้วก็ เหรียญนะครับ มีลักษณะเรียบง่ายนะครับ แต่แฝงไว้ด้วยความเข้มขลังนะครับ แล้วเหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญ ที่มีประสบการณ์นะครับ ของหลวงพ่อแดงนะครับ มารับชมกันเลยนะครับ ภาพรวมนะครับด้านหน้า นะครับ ด้านหลังเป็นลักษณะนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญจปรนะครับบล็อกบางหลังขีดนะครับ เรียกว่าเหรียญรองท็อปนะครับ บล็อกบางหลังขีดดูยังไงนะครับ อันดับแรกเรามาดูกันก่อนว่าบล็อกบางหลังขีดดูยังไงนะครับ ให้พลิกด้านหลังนะครับ นี่นะครับ จะเห็นขีดนะครับ ที่วิ่งขึ้นไปนะครับ บริเวณเลข1นะครับ ยิงยาวขึ้นมาเลย นี่นะครับ บริเวณนี้นะครับ จะวิ่ง ยาวขึ้นมาเลยนะครับ เป็นที่มาของเรียกว่าบล็อกบางหลังขีดนะครับ นี่นะครับ จะมีเส้นวิ่งหลังเลข1นะครับ25 แล้วก็เลข1นะครับ ยิงยาวขึ้นมาเลยนะครับ ตัดผ่ามาชนเลข2ด้านบนเลยนะครับ นี่นะครับ พลิกดู เรียกว่าเป็นบล็อกบางนะครับ ส่วนบล็อกบางหลังไม่ขีดนะครับ จุดสังเกตนะครับ ขีดนี้จะไม่มีนะครับ แล้วเลข6นะครับ จะไม่ตรงนะครับ เลข6จะมีลักษณะงอนะครับ จะเป็น บล็อกธรรมดานะครับ อันนี้เป็นบล็อกบาง หลังขีดนะครับ ส่วนบล็อกบางนะครับไม่ได้อยู่ที่ขอบเหรียญนะครับ ความหนา บล็อกหนากับบล็อกบางนะครับ เหรียญจะขนาดใกล้เคียงกัน แต่ที่เรียกบล็อกหนานะครับ ให้สังเกตที่บริเวณองค์ท่านนะครับ จะมีความหนากว่านะครับ เหรียญนี้นะครับ จะมีความบางนี่นะครับ ถ้าเป็นบล็อกหนานะครับ จะมีลักษณะหนากว่านี้นะครับ และอีกหนึ่งจุดสังเกตนะครับ ที่แยกบล็อกหนาบล็อกบางนะครับ ให้สังเกตบริเวณยอหญิงตรงนี้นะครับ จะมีขีดมานะครับ บริเวณยอหญิงนะครับ จะมีขีด อันนี้เป็นบล็อกบางนะครับ จุดสังเกต พื้นฐานนะครับ บล็อกหนากับบล็อกบางราคาค่อนข้างต่างกันนะครับ แต่นี่ถือว่าเป็นบล็อกบางที่นิยมนะครับ หลังขีด เรามาดูรายละเอียดต่อมากันเลยนะครับ ธรรมชาติของเหรียญนะครับ หูเหรียญกลมนะครับ เป็นลักษณะโดนัทเลย รูเจาะเล็กๆนะครับ ตัวหนังสือนะครับ ให้สังเกตตัวหนังสือนะครับ จะเป็นแท่งคม ชัดเจนเลยนะครับ เป็นสัน นี่นะครับ ตัวหนังสือคมชัด ตัวหนังสือคมชัดนะครับ มีเส้นวิ่งนะครับไหล ต่อมานะครับให้สังเกตจุดสำคัญนะครับโค้ด จดจำโค้ดให้แม่นนะครับโค้ดคำว่าแดงนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับโค้ดและด้านในนะครับ โค้ดจะเป็นลักษณะโค้ดตอกนะครับ แล้วด้านในนะครับ จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับ เพื่อนๆต้องสังเกตรายละเอียดของเส้นเสี้ยนที่วิ่งให้ดีนะครับ โค้ดคือจุดสำคัญเลยนะครับของเหรียญนี้ นี่นะครับ จะมีเส้นเสี้ยนด้านในนะครับวิ่งอยู่ แล้วโค้ดจะมีลักษณะตอกนะครับลึกลงไปนะครับคมชัดนะครับโค้ดต้องคมชัด ถ้าโค้ดตื้นโค้ดเบลอเป็นการถอดโค้ดมานะครับไม่ใช่นะครับนี่นะครับโค้ดคมชัดด้านหลังนะครับธรรมชาติของการตอกโค้ดก็จะมีการสะดุ้งนะครับ และตัวหนังสือด้านหลังนะครับก็จะมีการยุบตัวลงไปนะครับแบนเป็นธรรมชาติอันนี้คือลักษณะธรรมชาติของการตอกโค้ดเป็นโค้ดตอกนะครับ ด้านหลังจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ ต่อมานะครับให้สังเกตดวงตานะครับองค์ท่านนะครับจะเป็นเม็ดกลมชัดเจนเลยนะครับคมๆนะครับ ไม่ตื้นเบลอนะครับ ต้องมีความคมชัดนะครับเหรียญแท้เน้นความคมชัดนะครับผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ มีเส้นเสี้ยนวิ่งบางๆนะครับเป็นธรรมชาติเลย ในเหรียญแท้นะครับ ตัวปืนนะครับกับมีดที่ไขว้เนี่ยครับ ลักษณะคมชัดนะครับ คมชัดชัดเจนเลยครับเป็นมิติ ตัวหนังสือคมชัดนะครับ รายละเอียดของท่านนะครับดวงตาคมนะครับ ใบหน้าคมชัด บริเวณหัวไหล่นะครับจะมีเส้นวิ่งนะครับ นี่ครับตัวหนังสือคมชัด ผิวเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ ตัวหนังสือด้านล่างคมชัดนะครับรายละเอียดคมชัด เน้นความคมชัดเป็นหลักนะครับตัวหนังสือเป็นแท่ง นี่นะครับเส้นเสี้ยน จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับทะแยงขึ้นบางๆนะครับ ผิวเหรียญเป็นลักษณะ ประหลอดขึ้นนะครับในเหรียญที่ ผิวไม่ได้ใช้นะครับ นี่นะครับงดงามนะครับ ความคมชัด พลิกดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง เมื่อกี้ ได้บอกไปแล้วนะครับสำหรับบล็อกบางนะครับ เรามาดูที่รูเจาะนะครับ รูเจาะนะครับค่อนข้างเล็ก นะครับ มีคีบปิ้นบางๆนะครับ บริเวณใต้หูเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงหลายๆรุ่นนะครับ บ่าหูเหรียญจะเป็นลักษณะ นี้นะครับ สังเกต จะมีบ่าเว้าลงไปนะครับ เน้นตัวหนังสือเหมือนเดิมนะครับมีความคมชัด ง่าย ธรรมชาติหลังการตอกนะครับจะมีการสะดุ้งนะครับตัวหนังสือล้มเป็นธรรมชาตินะครับ มีความคมชัด ตัวหนังสือมีความคมชัดนะครับเป็นแท่ง คมชัดเลย ผิวธรรมชาตินะครับจะเป็นเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับเป็นธรรมชาติของเหรียญ ผิวประหลอดนะครับ นะครับตัวหนังสือคมชัด ต่อมานะครับอีกหนึ่งจุดสังเกตนะครับตรงกลางเลยนะครับบริเวณตรงกลาง ของยันนี่เลยครับ จุดนี้นะครับจะมี เป็นเม็ดไข่ปลาคมๆนะครับถอดจะไม่ได้ติดลักษณะคมนะครับถอดจะตื้นเบอร์มานะครับ อันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับนี่นะครับเม็ดคมๆเลยตรงกลาง นี่นะครับคมๆเลยหยุดจุดกึ่งกลางพอดีนะครับ เป็นเม็ดไข่ปลาที่มีความคมชัดนะครับงดงาม เมื่อกี้ได้บอกไปแล้วนะครับปลายเลข6นะครับจะ ตรงนะครับ ถ้าเป็นบล็อกบางหลังไม่ขีดปลายเลข6บริเวณนี้นะครับจะมีลักษณะงอนิดนึงนะครับ ส่วนมาดูที่เลข4นะครับด้านล่างเลข1เนี่ยนะครับ ปลายหัวจะมีลักษณะแตกนะครับแตกคมๆเหมือนกันเป็นธรรมชาติ นะครับบริเวณเลข4ตรงนี้นะครับปลายหัวจะแตกนะครับเป็นแฉก ถอดมาก็จะไม่ติดเป็นลักษณะนี้นะครับนี่นะครับ นี่ปลายหัว ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญอยู่นะครับลองสังเกตดูตามไปได้เลยนะครับ นี่ครับหัวจะเป็นแฉก เป็นธรรมชาติเลยนะครับดูง่ายๆมีเส้นซ้อนเส้นวิ่ง ผิวนะครับประหลอดขึ้นนะครับ ด้านหลังนะครับที่บอกไปแล้วเมื่อกี้จะเป็นเส้นขีดนะครับยิงตรงจากเลข1นะครับยิงยาวขึ้นมานะครับคมๆนะครับตัดมาชนเลข2เลยนะครับ นี่นะครับลักษณะงดงามมากนะครับ ต่อมานะครับตัวเลขคมชัดนะครับตัวหนังสือมีความคมชัดนะครับ ด้านข้างนะครับ บล็อกบางนะครับกับบล็อกหนา ขอบเหรียญมีลักษณะ ขนาดใกล้เคียงกันนะครับไม่ได้แตกต่าง เน้นที่องค์ท่านนะครับจะมีความหนากว่า โดยรวมตัวตัดเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับตัวตัด เป็นตัดฉีกนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่มีความเป็นธรรมชาตินะครับ และมีความเข้มขลังงดงามนะครับ ลักษณะเรียบง่ายนะครับ เป็นองค์ หลวงพ่อนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ แต่มี ความ เข้มขลังนะครับ งดงามแบบเรียบง่ายนะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับ เหรียญจปรบล็อกบางนะครับ ปี13ขอบคุณมากครับ